และนั่นก็คือเพลงที่ถือได้ว่าได้รับเสียงตอบรับด้วยดีนะครับแล้วก็เป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญกับเพลงสาวเลยยังรอนะครับจริงๆแล้วเพลงนี้นะครับมีนักร้องนำมาร้องเนี่ยหลายหลายคนแต่ว่ากระแสเพลงนี้กลับมาเกิดจากนักร้องคนหนึ่งจากค่ายชัวร์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์ครับ
ค่ะสาวคนนี้นะคะผกผันชีวิตของเธอเองนะคะจากเด็กเลี้ยงควายมาเป็นนักร้องเต็มตัวเลยทีเดียวนะคะก่อนหน้านี้ก็มีหนึ่งชื่อชื่อว่าโรสบุญเจริญนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้เธอเปลี่ยนชื่อแล้วล่ะค่ะมาเป็นสาวแย้เจติยาเอ๊ะความที่เปลี่ยนชื่อประกอบกับเพลงนี้ดังในขณะนี้มันมีอะไรที่สัมพันธ์กันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปคุยกับสาวคนนี้กันเลยดีกว่านะคะต้อนรับสาวแย้เจติยาเข้าสู่ข่าวลูกทุ่งสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสัดีค่ะ
บ ต้องถามว่าเปลี่ยนชื่อเพราะอะไรครับ
ชื่อซ้ำกันเยอะมาก
เหรอชื่อโรสเนี่ยเหรอ
โรสนี่เหรอคะ
ค่ะ
เหรอ
โรสสวรสโรสศิลินทิพย์โรสบุญเจริญเหลือ
เออ เออ อืม
แล้วอีกหลายๆชื่อค่ะที่
อ๋อ
อ๋อ
เท่าที่ได้ยินนะคะ ก็
ใคร
อืม
เลย
บอกว่าซ้ำตัวเองหรือว่าใครคะ
คนอื่น
ผู้บริหารด้วยอะค่ะก็เลยแบบ
อ๋อ
นึกอยากจะเปลี่ยนชื่อ
อืม
ออกในแนวให้จำ
แล้ว ให้มันจำได้
สะดุดหูเลย
ใช่ค่ะสะดุดหูอะไรเงี้ย
อ๋อสะดุดหูก็เลยกลายเป็นสาวแย้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับใครเป็นคนตั้งครับ
ใครตั้งให้คะสาวแย้เนี่ย
ค่ะผู้บริหารค่ะ
ผู้บริหาร
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เหรอแล้วตอนนี้เราได้บอกว่าสาวแย้สาวแย้เรารู้สึกยังไงบ้างกับชื่อนี้
ถามว่าความรู้สึกภูมิใจมากกว่าค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าบุญที่เราทำเพราะว่าครั้งหนึ่งหนูกลับไปบ้านนะคะ
อืม อืม
ได้มีโอกาสไป
อือฮึ
กราบคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ ไปผ่านที่เขาขาย แย้ค่ะ เป็นถุงๆเลยค่ะ เขาเอาไปทำเป็นอาหารเป็นก้อยเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุณท็อปเคยทานไหมคะ
ผมไม่เคยแต่เคยเห็นตัวแย้
ค่ะ
ก็คือมันอยู่ในถุงคือเขาขายเป็น
มันคล้ายๆกับกิ้งก่า
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ๆอ๋อใช่
ใช่ค่ะหนูเห็นหนูก็เลยสงสารก็เลยซื้อไปปล่อยที่ วัดเจดีย์ชัยมงคล
อื
อ๋
ม
ของหลวงปู่ศรีมหาวิโรค่ะเป็นเขต
อ
อืม
อภัยทานนะคะก็ไม่คิดนะคะเป็นเรื่องแปลกแปลกมากที่สุดสำหรับความรู้สึกของหนูคือแบบอยู่ดีๆเรามาได้ใช้ชื่อเขาโดยที่แบบผู้บริหารน่ะตั้งชื่อให้โดยที่แบบไม่ได้แบบบอกหนูล่วงหน้า
อืม อ่า
พอปึ้งหนูบอกพูดเล่นหรือเปล่าคะ
เออเพราะหนูก็เลยไปคิดว่าหนูมันเคยเกิดเหตุการณ์เนี้ยกับหนูครั้งหนึ่ง
คือย้อนกลับไปคิดแล้วก็ภูมิใจมากกว่าที่เราได้ทำบุญ
อืมแล้วก็ปล่อยเข้าไป
แล้วได้ใช้ชื่อเขาค่ะ
อืมนะครับสาว
อ๋อ
ค่ะ
แย้เจติยาคำว่าเจติยานี่หมายไงคือชื่อจริงไหมหรือว่า
ภูมิใจ ค่ะ ชื่อจริงค่ะ
ชื่อจริงเลยตามบัตรประชาชนเลย
ค่ะชื่อจริง เจติยาบุญเจริญค่ะ
นี
อ๋อ
นี่คือ่ชื่อจริงค่ะ
นะครับ
นะคะ
มาพูดถึงปรากฏการณ์เพลงสาวเลยยังรอนะคะถือได้ว่าเป็นเพลงที่ตอนนี้เริ่มมีกระแสมาแล้วนะคะ
ค่ะ
จากตัวเองจากคนรอบข้างยังไงบ้างครับ
ก็ ต้องกราบขอบพระคุณแฟนๆทุกท่านเลยนะคะที่มอบโอกาสให้กับสาวแย้เจติยา แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ป๊อตคุณกรีฑาเทพสุดอาจารย์สมบัติเมืองอุบลอาจารย์สวัสดิ์สารคาม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ผู้บริหารคุณโรมโรจนะ แล้วก็พี่ออฟ
อืม
นพรัตน์นิติรังกูลค่ะ
ค่ะ
ที
ผู้บริหารของชัวร์
่ใช่ค่ะที่ท่านได้แบบเปิดโอกาสมอบโอกาส เอานำเพลงนี้มาให้หนูร้อง
ค่ะ
อืม
คือพี่ป๊อตค่ะ ได้มอบโอกาสให้แล้วก็ ผู้ใหญ่หลายๆท่านบอกว่าอ่ะ เพลงนี้มันเป็นเพลงที่ติด ตั้งแต่ นานมากเลยนะคะสำหรับ
อ่า
เป็นเพลงดังอ่ะ
เพลงนี้เป็นเพลงดังตั้งแต่
เพลงดังอ่ะอืม
คือ วงหมอลำหลายๆวงนะ
ใช่ค่ะ
นำไปโชว์บนเวที
อืมอืม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็นักร้องลูกทุ่งอย่างที่คุณท็อปบอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นคัทยามรศรี
อ่า มาสี
พี่ต่าย
ต่ายอร
ต่ายอรไทย
ใช่
ไทยอ่า
ก็เคยนำไปขับร้อง
ครับ
แล้วเรานำมาขับร้องเนี่ยเรา
ที่จริงก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าพี่ต่ายเขาก็ร้องด้วยแล้วก็พี่คัทลียาก็ร้องด้วย
อืม
เป็นเพลงเก่ามาร้องใหม่เนี่ย
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
นักร้องเก่งไหม
พอ ถามว่าความรู้สึกหนูแต่มันก็คนละสไตล์นะคะ
อืม
ของหนูจะเป็นสไตล์อีสานหมอลำบ้านๆ
อ๋อ
ทาง
ม่วนๆเลย
ม่วนๆเลยค่ะแต่ของพี่ต่ายเขาก็จะแบบหวานๆ
อืม ครับ อ๋อ
ใช่
สวยๆ
อ่า
ใช่ค่ะ ของพี่แคทเขาก็จะแบบลูกทุ่งอีกแบบหนึ่งแต่ก็ไม่ได้นัดกันนะคะ
ครับ อืม
ว่าร้องเพลงเดียวกันพอมารู้อีกที
ก็
ใจตรงกันเลย
ใจตรงกันเลยแล้วก็มาออกในระยะเวลาที่มันก็ไม่ได้ต่างไกลกันมากเลย
ใช่ค่ะใช่
ไม่ห่าง
ทีเดียว
ใช่ค่ะ
กันซะทีเดียว
ที่คุณต่ายอรไทยนี่ก็เพิ่งออกไปเมื่อเร็วนี้เองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็เลยแบบก็ภูมิใจนะคะคือแบบว่าในวงการลูกทุ่งเราก็ได้แบบฟังหลายสไตล์หลายแบบ
อืม อืมอืมนะคะ
แล้วเวอร์ชั่นของเราได้รับกระแสการตอบรับเนี่ย
ดีใจค่ะและก็ภูมิใจมากที่สุดเลยค่ะ
อืม
เพราะว่า รถต้องการเอ้ยสาวแย้ต้องการ <laughs> เดินทั้งอีก
อืมยังติดชื่อเดิมอยู่เออ
ชื่อติดชื่อเดิมอยู่ คือต้องการให้พี่น้องแฟนเพลงนะคะมีความสุขกับ อารมณ์ที่ถ่ายทอดออกไปค่ะ
อืม
เป็นเพลงที่สนุกสนุกค่ะ
เราเชื่อไหม ค่ะเราเชื่อไหมว่า มันดังเพราะว่าเราเปลี่ยนชื่อหรือเราเปลี่ยนลุคอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคือความรู้สึกหนูคงจะแบบ คือผสมผสานแล้วก็คือ โอเคค่ะคือแบบคงใช่หมดทุกอย่าง
อืม คงใช่หมดทุกอย่างด้วยความเชื่อส่วนตัว
คือต้อง แค่ความเชื่อด้วยแล้วก็เวลาโอกาส
อืม อืม
บางสิ่งบางอย่างคือรอมานานมากคือ10 ปี
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็อยู่ดีๆก็แบบมีโอกาส คือ มันไม่คาดคิดอะค่ะว่าจะมีโอกาสนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แบบนี้กับเราตอนที่เป็นโรสบุญเจริญมันก็หลายปีทั้งออกอัลบั้มมาแล้วก็ไปแจมกับคนอื่นไปทำรวมหลายครั้งหลายทีมันก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเป็นที่เป็นทาง
ค่ะ ค่ะ รวมด้วยใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ
เด่นก็คือชื่อละ
อ่า
ลุคใหม่ก็คือเด่นอีกแล้ว
ลุคนี้รู้สึก
อืม
ใช่ค่ะ
จะเด่นกว่าลุคก่อน
ลูกเก่าด้วย
แต่ก็ยังยึดแบบแนวลูกทุ่งหมอลำที่สนุกสนุกอะค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะ
เหมาะสำหรับบุญบ้านเฮ้านะคะ ทุกเทศกาลนะคะ
อืม
จะชอบความม่วนความสนุกอยู่แล้วก็คือ
ครับ
จัดเต็มเลยสำหรับอัลบั้มชุดนี้
นี่นะครับวันที่ผู้ใหญ่ไฟเขียวทำอัลบั้มเต็มให้กับเราวันนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ <laughs> ดีใจมากค่ะดีใจมากๆเลย
อืม
เพราะว่า คือตอนนี้ความรู้สึกของหนูก็คือ พ่อกับแม่ก็อายุเยอะแล้ว
ค่ะ
ที่ท่านรอแบบความหวัง คือแบบ
ค่ะ
โดยที่เราไม่มีอะไรมา แต่อยู่ดีๆแบบมีท่านผู้บริหาร คือมอบโอกาสทั้งความเมตตา
อืม
ให้หนู
ค่ะ
คุณพ่อก็80กว่าแม่ก็ 70กว่า
ค่ะ อืม
แต่ณปัจจุบันนี้ได้ยินข่าวลงหนังสือพิมพ์พ่อก็บอกภูมิใจมากคุณแม่อ่านข่าว
เป็นไง
เขาก็แบบ เขาแบบพูดแล้วก็พูดคนเดียวยิ้มคนเดียวหัวเราะคนเดียวโอ้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พ่อบอกแม่มึงอ่ะเป็นบ้าไปแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ
อืมค่ะ
เราเห็นคุณพ่อคุณแม่มีความสุขแบบนี้แล้วเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีใจแบบบอกไม่ถูก
อืม
ความรู้สึก
ค่ะ ได้คุยกับคุณแม่ใกล้ชิดกับคุณแม่นะคะ เคยไปหนุนตักคุณแม่แล้วบอกมาว่า หนูดังแล้วหรือว่า
ไม่ได้คิดว่าตัวเองดังค่ะแต่ก็ผู้ใหญ่ให้โอกาสก็ถือว่าที่สุดของหนู
อืม จากเด็กเลี้ยงควายเนาะที่บ้านก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าวันนี้หนูมายืนอยู่ตรงนี้ได้
ค่ะ
หนูคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรคะ
เป็นอาจจะเป็นเพราะบุญแล้วว่าโอกาสวาสนาคงจะมาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ คุณแม่ห่วงอะไรหนูที่สุด
ก็ ห่วงคือการดูแลตัวเองแล้วก็ บอกว่าให้สู้นะลูก
อืม
แม่ไม่มีอะไรให้ลูก ปกติแล้ว ที่บ้านมีแต่ทำไร่ทำนาทำสวน คือไม่เคยคิดว่าลูกจะก้าวมาอยู่จุดนี้ได้
อืม
อืมเราเป็นเหมือนเสาหลักของครอบครัวได้ไหม
ก็ส่วน ถ้าเรามีแล้วก็แบบให้ปกติแล้วก็มาอย่างนี้ค่ะคือไม่เคยขอพ่อขอแม่ ไม่เคยให้ท่านลำบากใจแต่ก็แบบเวลาได้มาก็จุนเจือครอบครัวแล้วก็กลับไปกราบท่าน
อืม
ทุกๆครั้งที่ไปก็คือจะขอขมาหรือว่าอะไรที่ลูกล่วงเกินอะไรเงี้ยแต่พ่อบอกว่า ลูกไม่เคยทำให้พ่อเสียใจ พ่อลูกไม่เคยทำให้แม่เสียใจก็เลย แต่ลูกก็จะทำให้ดีที่สุดนะอะไรเงี้ยลูกจะไม่ทำให้ พ่อกับแม่เสียชื่อ
อืม นะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็อายุมากมากมากแล้ว
80 กว่าแล้ว
นะคะ 80กว่าแล้วนะคะ
อืม
แน่นอนที่สุดว่าเห็นความสำเร็จของลูกที่มาไกลเกินที่คุณแม่คุณพ่อใฝ่ฝันไว้
ค่ะ
มากๆนะคะ
ค่ะ
อยากจะขออะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สมมุติว่าหนูเชื่อเรื่องบุญกับสิ่งที่หนูได้เคยทำมา อยากจะขออะไรให้กับท่าน
หนูก็ภาวนาให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรของลูก แล้วให้คุณพ่อได้เห็นความสำเร็จ
ในครั้งนี้ของเรา
กับบุญวาสนาของลูก ค่ะ
ค่ะถือได้ว่าเป็น น้ำตาแห่งความปลื้มปิตินะของคนที่เป็นคนทำงานแล้วก็ประสบความสำเร็จได้รับเสียงตอบรับด้วยดีจากแฟนๆนะครับสาวแย้เจติยาครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณไปชมเพลงที่เรียกได้ว่ากำลังได้รับความนิยมของสาวคนนี้เลยนะคะชื่อเพลงว่าสาวเลยยังรอจากน้อง สาวแย้เจติยาค่ะ
นั่งอยู่นี่ล่ะ ลมแห้งจังสี่ คิดฮอดงานวัดปีที่แล้วเนาะ อยากรู้เด้ งานวัดปีนี้ เขาสิมาบ่น้อ
ณโอกาสต่อจากนี้ไป ได้เวลาที่ท่านรอคอยกันแล้ว เราจะนำพาท่านไปพบกับนักร้องสาว พราวเสน่ห์ต่อจากนี้ไป เราจะนำพาท่านผู้มีเกียรติมาพบกับสาวหมอลำขนาดแท้
เขาเตรียมของแล้ว
สาวแย้เจติยาครับ
ลมพัดตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไผเอ่ยว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายจะกลับขอนแก่นยังคิดถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นละภาวะภวัง ลมพัดตองใบตองบ้านนองไหวสันยังคิดถึงคำมันว่าอายนั้นจะย้อนคืนหลังดึกดื่นยังตื่นภาวะหัวใจเววาแทบเป็นบ้าคลั่ง หนาวกายและน้องพ่อปะทังแต่หนาวความหลังมันฟังหัวใจ น้ำหมอกย้อยกำไฟ ทางเมืองเลยหนาวก็เชยพอได้น้องทนได้ หนาวกายน้องถึงบ่มี ผ้าห่มขอได้นอน แนบข้างทางน้องก็อยู่เป็นน้ำตา น้องย้อยเป็นย้อยย้อยยำยาง
ขึ้นหอดผู้บ่าวเด้
ไหลเป็นทา งน้อยหน่อยน้ำตาย้อย
ตัวบ่ขึ้นหอดพ่อ ตัวบ่ขึ้นหอดพ่อ
พัดแห้งหนาว ลมพัดตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลยช่วยวานหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิดฮอดผู้บ่าวไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาวหวังไว้ในใจผู้บ่าวจะมามั่นสาวชาวเมืองเลย ลมพัดตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลยช่วยวานหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิดฮอดผู้บ่าวไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาวหวังไว้ในใจผู้บ่าวจะมามั่นสาวชาวเมืองเลย ลมพัดตึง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  น้ำหมอกย้อยกำไฟ ทางเมืองเลยหนาวก็เชยพอได้น้องทนได้